สวัสดีจ้าพี่น้องทุกผู้ทุกคนมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะกันอีกแล้วเนาะค่ะเว้าก็ติดๆขัดๆพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วค่ะกับปานฟินแลนด์จ้า มื้อนี้สาวปานมีข่าวดีได้รับข่าวดีพี่น้อง อยากโชว์อยากอวด ข่าวดีของสาวปานก็คือ เต้นเต้นเต้น สาวปานได้ ใบตอบรับ จาก มหาลัยเนาะค่ะเนาะสาวปานทำเรื่อง เกี่ยวกับการบริจาคร่างกายของสาวปานเนาะค่ะเนาะ ให้ อยู่มหาลัย ในเขตที่สาวปานอยู่เนาะค่ะเนาะ ถ้าสาวปาน ตายไปหรือจั่งใด กะ สิได้ มีประโยชน์ต่อไปในอนาคตเนาะค่ะเนาะ นี่คือเป็น ความเป็นความฝันอันสูงสุด อันนี้คือเป็นความฝันอันสูงสุดของสาวปานจ้ะ ที่ได้บริจาคร่างกาย อันนี้ มีความคิดอันนี้ตั้งแต่อยู่เมืองไทยแล้วค่ะ แต่ว่าเฮ็ดบ่ได้ตอนนั้น บ่ได้เฮ็ดอะค่ะ มันอาจสิเป็นช่วงเวลาเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็คือ เฮ็ดเป็นที่ได้เฮ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะ เสร็จสมบูรณ์ในใบตอบรับมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ดีใจคักมื้อนี้ ไป เอาจดหมายอยู่ตู้ อยู่ตู้ที่ไปรษณีย์เขาเอามาหย่อนไว้เนาะค่ะเนาะ ได้มาเบิ่งโอ้ยดีใจเฮ็ดเฮ็ดเรื่องไปแต่โดนแล้วค่ะ ก็นั่นล่ะเนาะค่ะเนาะ ความสุขของเฮาความสุขของแต่ละบุคคลอาจสิ มีคนละแบบอะค่ะ แต่ว่าสาวปาน สิ่งนี้คือสิ่ง สูงสุดในชีวิตที่สาวปานอยากเฮ็ด คือการบริจาค คือการบริจาคร่างกาย สิ่งที่สูงสุดในชีวิตของสาวปานคือการบริจาคร่างกาย ได้ทำประโยชน์ต่อไปสำหรับนักเรียนแพทย์เนาะค่ะเนาะ ดีใจแฮงค่ะ ดีใจดีใจ ตื้นตันใจมื้อนี้แบบมีความสุขแบบปิ๊งเลยเห็นพ่อได้ไปรับจดหมายมาแล้วโอ้ยดีใจแฮง ดีใจหลายอีหลีค่ะ ความฝันเนาะค่ะเนาะ แต่ละคนบ่คือกัน บางคนอาจสิมีความฝันอยากได้บ้านหลังใหญ่ มีเงินทองมากมายอันนี้ ทุกคนก็ อยากได้เบิดล่ะเงินทองมากมายก็คือกันก็ เงินทองมากมายก็ซุคนก็ต้องการเนาะค่ะ แต่ว่าความฝันอันสูงสุดของแต่ละบุคคลก็ บ่คือกันเนาะ แต่ว่าสาวปาน สิ่งนี้คือสิ่งที่ อยากเฮ็ดที่สุดที่สุดของชีวิต ตอนนี้ก็บ่ได้อิหยังมากมายแล้วได้เฮ็ดแล้วสิ่งนี้สิ่งที่อยากเฮ็ดที่สุดเนาะค่ะเนาะ เป็นหยังสาวปานค่อยบริจาคร่างกายเนาะค่ะ สาวปานสิเว้าให้ฟังคือว่า หนึ่งสาวปานมาอยู่ประเทศฟินแลนด์สาวปาน เว้าง่ายๆมาผู้เดียวมาโตผู้เดียวเนาะค่ะเนาะครอบครัวสาวปานก็อยู่เมืองไทยเบิด อีกอย่างสาวปานก็บ่มีลูกนำอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ สามี ตอนนี้สามีก็คือเลาบ่แข็งแรง เว้าง่ายๆพิการน่ะเนาะค่ะเนาะตอนนี้พิการก็คือ สาวปานเป็นคนดูแลเลาไป เลาก็มีลูกสาวคนหนึ่งแต่ว่าลูกสาวก็บ่ได้อยู่นำเลาค่ะ เขาก็อยู่ไกลของเขาไป เขาก็อยู่กับแม่เขา คือว่าอยู่นี่สาวปานก็มีแค่ว่า มีสามี อยู่กับสามีแค่สองคนเนาะค่ะเนาะ ห่าสาวปานเป็นหยังไป เลาก็สิบ่ได้ต้องมายุ่งยากนำ เรื่องจั่งซี้อะค่ะ เราก็ตัดปัญหาไป แต่ถ้าสาวปาน แต่ถ้าเลาเป็นหยังไป ก่อนสาวปานก็ มันก็อีกเรื่องส่วนหนึ่งเพิ่นก็มีพ่อแม่เพิ่นมีพี่ชายเพิ่นมีลูกเพิ่นอันนี้ก็เรื่องของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ก็นั่นล่ะค่ะ คือ เป็นความฝันอันสูงสุด เพราะว่าอยู่นี่ก็คือบ่อยากให้ผู้ใดมายุ่งยากนำอะค่ะ คืออยู่นี่เพราะว่า สมมุติเป็นอิหยังไปชีวิตคนเรามันบ่แน่นอนเนาะค่ะเนาะก็จั่งว่า เราต้อง เตรียมอิหยังบ่ต้องให้มันเป็นภาระของคนที่อยู่นี่เนาะค่ะเนาะ เพราะเราโตผู้เดียว ลูกเต้าก็บ่มี ก็นั่นล่ะค่ะ ถึงถึงถ้า ถ้าสมมุติสาวปานมีลูกสาวปานก็สิเฮ็ดแบบนี้คือเก่าค่ะ เพราะว่ามัน มันเป็นความฝันอันสูงสุดในชีวิต การทำบุญเราบ่จำเป็นต้องทำบุญด้วยเงินด้วยทองหรืออิหยังจั่งซี้เนาะค่ะ แต่ถ้าผู้ใดมีเพิ่นทำบุญด้วยสิ่งนี้ ก็ดีคือกันค่ะ แล้วแต่ คนเนาะค่ะเนาะเฮ็ดแบบใดก็ดีเบิด สาวปานคิดแบบนี้เนาะค่ะ แต่ว่าสาวปานอยากเฮ็ดจั่งซี้ ความฝันสูงสุดของชีวิตเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ แค่นี้เด้อค่ะ มื้อนี้สาวปานก็แค่ว่ามาบอก ความตื้นตันใจของเจ้าของซื่อๆว่าเฮ็ดสำเร็จไปแล้วเกี่ยวกับการบริจาคร่างกายเนาะค่ะเนาะ ก็ ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับคอมเมนต์ ที่เข้ามาให้กำลังใจสาวปานกับแฟนเนาะค่ะเนาะ สาวปานก็ ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่ เป็นกำลังใจให้สาวปานกับแฟนค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ